สวัสดีครับพบกับทัศนะการวิเคราะห์ฟุตบอลให้เกิดสกอร์กัน1คู่ครับกับ ทุกช่องทางของช่องโค้ชปื๊ดครับว่าจะเป็นช่องสกอร์พารวย V1 V2 3 4 5 6 และช่องอื่นๆครับเข้าบ้านฟรีครับอยากได้แนวทางมากกว่า1คู่วันนี้นะ1คู่ครับแล้วก็ขอสรุปผลงานครับคืนที่ผ่านมานะครับให้ไว้1คู่ครับก็นับ2เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับแล้ววันนี้ก็จะพาไปนับ3กันต่อเลยครับในเรื่องของการหาสกอร์สูงแรกไม่มาย้ำหลังใช้หลักเดินทุนครับ วันนี้1คู่ครับนะครับก็ อย่าลืมครับฝากด้วยครับเข้าบ้านสีเขียวไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ฟังไม่ผิดแน่นอนครับไม่ต้องมีฝาก100 200 300เข้าฟรีครับสอนฟรีครับแล้วก็มีการ ในกลุ่มนั้นมีการสอนมีการแนะนำแนวทางจากพี่บินเพื่อนและทีมงานแอดมินครับและที่สำคัญครับ 85-90% ครับแนวทางฟุตบอลมีครบครับแล้วก็จุกๆครับอิ่มๆฉ่ำๆด้วยครับวันนี้เดี๋ยวพาไปนับ3กันเลยครับ พาไปดูรอบ5โมงเย็นครับในฮ่องกงดิวิชั่น1ครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของลีแมนครับพวกเขาเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับการมาเยือนของอีสเทิร์น AA ฟุตบอลครับคู่นี้จะมีสกอร์2ประตูในเกมเป็นอย่างต่ำครับไปดูสถิติของทั้ง2ทีมครับเริ่มจากรีแมนครับรีแมนผลงานนะครับโอ้โหออกสูงแรกไปถึง 100% เต็ม10เกมรวดครับในการลงเล่น10เกมหลังสุดครับแล้วก็ออกสูงเต็มไป8เกมจาก10เกมครับและในเรื่องของแผงเกมรุกเป็นทีมที่ทำเกมรุกดีครับกด1ลูกไปยังต่ำไป 90% ครับแต่ก็มีเกมรับไม่ดีพร้อมแจกแต้มจาก10เกมของรีแมนครับเสียประตูนัดละลูกไปยังต่ำไป9เกมครับจาก10เกมครับนี่คือรีแมน ต่อไปขยับมาดูทางฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างทางฝั่งของ Eastern AA Football ครับ10เกมหลังสุดของ Eastern ครับออกสูงแรก7ครั้งครับแต่การันตีออกสูง2ลูกไป9เกมครับ แผงเกมรุกก็ถือยังทำได้ดีครับกดประตูนัดละลูกไปอย่างต่ำจากการลงเล่น10เกมหลังสุดไปถึง 80% และก็เสียประตูนัดละลูกไปอย่างต่ำ 60% ครับ ถือว่าดีครับต่อไปมาดูเรื่องสำคัญครับในเรื่องเรทกำแพงออสยุโรปต่างประเทศครับคู่นี้เปิดมาเรทกำแพงครับให้เจ้าบ้านรีแมนดูดีมีเรทกำแพงที่ปอปาตากลมครับ นะครับเรทกำแพงเมื่อวานนี้ปอปาตากลม80ครับจ่ายน้ำ80จ่ายน้ำ 1.0 ให้รีแมนครับราคาพูนเมื่อวานนี้จ่าย 2.00 ให้รีแมนเจ้าบ้านจ่ายเสมอ 3.75 แล้วครับและจ่ายทางด้านของอีสเทิร์นครับ ก็อยู่ที่ 2.90 ครับ ปัจจุบันครับทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับเป็นเรทราคาที่เขามั่นใจครับหมายความว่า คู่นี้ครับวิเคราะห์ราคาปัจจุบันได้เลยครับ 2.00 ครับ ราคาพูนบอลต่อครับของรีแมนนั้นเป็นราคาพูนบอกว่าชนะราคาไปได้ครับ พูเสมอเต็มเวลา 3.75 เป็นราคาพูเสมอเต็มเวลาที่สนับสนุนการเกิดจากสกอร์ครับสนับสนุนการมีผู้ชนะเพราะฉะนั้นแล้วรีแมนจะเล่นเกมรุกบุกทำครับและทำได้อย่างน้อย1ประตูไปอย่างต่ำผมก็เชื่ออย่างนั้นครับ ถือว่าทำประตูได้ดีด้วยจากผลงานของพวกเขาครับนัดละลูกไปถึง 90% ถ้าเราขยับมาดูพูของหน้าบอลรองครับพี่วินเพื่อนครับจ่าย 2.90 นั้นมันยังต่ำเกินไปครับไม่ได้บอกว่าไม่สู้นะครับลักษณะบอลปอปาตากลมเป็นบอล3หน้าบอลสูสีบอลสู้กันได้ครับและ 2.90 แบบนี้บอกว่าสู้ชัดเจนครับเพราะฉะนั้นแล้วครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะครับวันนี้บุกกันไปบุกกันมาเบียดไปเบียดมาครับโอกาสได้ลูก2จากรีแมนครับก็มีครับ1ลูกก็ยืนพื้นไว้ก่อนครับรีแมน แต่จะได้ลูก2จากรีแมนครับหรือจะเป็นลูก2จากอีเทิร์นนั้นเราไม่ได้สนใจครับขอมี2ประตูเพียงก็เพียงพอแล้วสำหรับแนวทางครับเพราะฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ครับแบ่งสัดส่วนอย่างที่ผมสอนนี่ดีครับพี่เพื่อนครับ สมาชิกในบ้านสีเขียวรู้ดีครับครึ่งแรกวางทุนถ้าเป็นทุนทรัพย์วัน 15% เชียร์ตั้งแต่ราคา 1 ลูกครับถ้ามาจบจะไม่มาย้ำหลังทันทีนะครับที่ 20% มองหาค่าน้ำ 75 ก็เป็นแบบนั้นยังมีอีกหลากหลายแนวทางครับเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันฟรีครับไม่ต้องสมัครเว็บไซต์และในนั้นมีครบทุกแนวทางครับ อิ่มๆจุกๆฉ่ำๆครับเดี๋ยววันนี้นับ 3 ได้เลยครับคู่นี้ยังมั่นใจครับ ไปสกอร์สูงครึ่งเวลาแรกครับในฮ่องกงดิวิชั่น1ครับในคู่ของรีแมนครับเปิดบ้านพบอีเทิร์น AA ครับก่อนจากการวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับเฮงๆปังๆทุกค่ำคืนครับพี่ๆเพื่อนสวัสดีครับ